สวัสดีค่ะ แม่ผึ้ง ผึ้งพาพอเพียง วันนี้จะพามาทำแชมพูจากผิวมะกรูดแบบมีฟองกันบ้างนะคะ บ้านไหนมีลูกมะกรูดเยอะๆ ไม่รู้จะไปทำอะไร ลองหยิบมาทำแชมพูตามแม่ผึ้งกันค่ะ ส่วนแม่ผึ้งสั่งซื้อมะกรูดมาจากเกษตรสวทส.จังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่เขาเป็นสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเขาจะรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรในพื้นที่ ที่ทำเกษตรแบบอินทรีย์ เพราะฉะนั้นแม่ผึ้งก็มั่นใจได้ว่า มะกรูดที่ได้มาปลอดยาฆ่าแมลงอย่างแน่นอน มะกรูดที่ได้มาเนี้ยจะต้องนำไปล้างให้สะอาดก่อนนะ ผิวของมะกรูดจะแบบขรุขระขรุขระเนาะ ก็เลยจะมีสิ่งสกปรกติดอยู่ตามร่อง เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้แปรงขัดไปบนผิวเบาๆให้ทั่ว เพื่อให้มั่นใจว่า ผิวมะกรูดสะอาดดีทุกซอกทุกมุม เพราะเราจะใช้ผิวของเขาในการทำแชมพูกันค่ะ มะกรูดของเราสะอาดเอี่ยม พร้อมทำแชมพูแล้วค่ะ เตรียมเขียง มีด และอย่าลืม ใส่ถุงมือด้วยนะ เพื่อความสะอาด เราก็จะได้ไม่แสบมือด้วยล่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลย หั่นหัว หั่นท้ายลูกมะกรูดแบบนี้นะ แล้วก็สไลด์เอาเฉพาะเปลือกออกมาแบบนี้เลย ระวังอย่าให้เนื้อติดออกมาด้วยล่ะ แต่ถ้าเผลอหั่นติดเนื้อออกมานิดๆหน่อยๆ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ยังใช้ได้ ไม่ต้องเอาไปทิ้งนะ ส่วนลูกมะกรูดนี้ก็เก็บไว้ก่อน ไม่ต้องเอาไปทิ้งนะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะมาสอนทำน้ำหมักเข้มข้นสารพัดประโยชน์ ติดตามต่อได้ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอเลยนะ ใส่เปลือกมะกรูดลงในหม้อสแตนเลสที่มีฝาปิด เติมน้ำสะอาดลงไปในหม้อ ให้พอท่วมๆผิวมะกรูดเลยนะ นำหม้อขึ้นตั้งไฟ ตุ๋นด้วยไฟเบาสุดๆ และปล่อยให้น้ำค่อยๆร้อนขึ้นอย่างช้าๆ ระวังอย่าใช้ไฟแรงจนน้ำเดือดจัดนะ เพราะจะทำให้สูญเสียคุณค่าสรรพคุณของน้ำมันหอมระเหยจากผิวมะกรูดไป ตุ๋นจนเปลือกมะกรูดเริ่มเปลี่ยนสีและเริ่มมีควันขึ้นเบาๆ มีฟองปุดๆขึ้นมาเล็กน้อยแบบนี้ ถ้ามีเทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิน้ำจะอยู่ที่ประมาณ 80 องศา ให้ปิดเตาได้เลย ปิดฝาหม้อให้สนิท ตั้งทิ้งไว้ประมาณ 12 ชั่วโมง หรือจะทิ้งไว้ข้ามคืนเลยก็ได้ แล้วตอนเช้าค่อยตื่นมาทำกันต่อค่ะ ผ่านไป1คืน มาดูหน้าตาน้ำมันหอมระเหยจากเปลือกมะกรูดที่เราสกัดได้กันค่ะ น้ำมันหอมระเหยที่สกัดได้ จะต้องมีสีเหลืองใสแบบนี้เลย ถ้าได้ออกมาเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำ แสดงว่ามะกรูดนั้นมีการฉีดยาฆ่าแมลง หรือมีสารพิษเจือปน ใช้ทำแชมพูไม่ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำเปลือกมะกรูดและน้ำทั้งหมดมาปั่นด้วยเครื่องปั่นน้ำผลไม้ แต่ว่าคราวนี้ไม่ต้องปั่นจนละเอียดมากเหมือนที่เคยทำสูตรไม่มีฟองนะคะ ปั่นแค่แหลกๆเพื่อดึงความหอมออกมาจากเปลือกมะกรูดก็พอค่ะ หอมมากเลย นำน้ำเปลือกมะกรูดที่ปั่นเสร็จแล้ว มากรองด้วยผ้าขาวบาง หรือว่าจะใช้ถุงชงชาแบบนี้ก็สะดวกดีนะคะ ส่วนกากนี้เก็บไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะเอาไปทำปุ๋ยหมัก สีสวยมากเลยเนาะ นำน้ำเปลือกมะกรูดที่คั้นได้มาชั่ง เพื่อนำมาคำนวณหาปริมาณหัวแชมพูที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะ และเลขที่ออกก็คือ 868 แม่ผึ้งจะเติมน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วลงไปสักเล็กน้อยเพื่อให้ได้ตัวเลขกลมๆ โอเค 870 กรัมก็พอนะคะ มากดเครื่องคิดเลขกันเลย เอาปริมาณน้ำเปลือกมะกรูดที่ได้คูณกับ 0.4 จะได้เท่ากับปริมาณหัวแชมพูที่เราจะใช้ค่ะ แม่ผึ้งคำนวณได้ 348 ค่ะ แล้วก็ตวงหัวแชมพูตามปริมาณที่คำนวณได้เลย หัวแชมพูที่ใช้คือ Ammonium lauryl sulfate หรือเรียกสั้นๆว่า AD25 เป็นสารชำระล้างที่ทำให้เกิดฟอง มีฤทธิ์อ่อน ไม่ค่อยระคายเคืองค่ะ หาซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์ทั่วไป ของแม่ผึ้งสั่งออนไลน์มาค่ะ แปะลิงก์ร้านไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะ ต่อไปก็คำนวณปริมาณเกลือ โดยเอาปริมาณหัวแชมพูคูณ 12% จะได้ปริมาณเกลือที่เราจะใช้ค่ะ เกลือจะช่วยให้แชมพูของเรามีความข้นหนืดขึ้นค่ะ ตวงเกลือได้เลยนะ ปริมาณอาจจะไม่ต้องเป๊ะมาก บวกลบนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ส่วนผสมก็ครบแล้ว เรามาเริ่มทำแชมพูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เทเกลือใส่ลงไปในน้ำเปลือกมะกรูดคั้น แล้วใช้ไม้พายคนให้เกลือละลายจนหมดเลยนะ จากนั้นก็ค่อยๆเทส่วนผสมลงในเหยือกที่เราตวงหัวแชมพูเอาไว้ ทีละนิด ใช้ไม้พายกวนเบาๆให้เข้ากัน ค่อยๆเททีละนิดนะ แล้วก็กวนเบาๆไปทางเดียวกัน จนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วให้วางพักไว้ รอให้ฟองยุบ ก่อนนำไปบรรจุลงขวดหรือภาชนะใดๆที่เราเตรียมไว้ค่ะ ระหว่างนี้แม่ผึ้งก็ขอเอากากที่เหลือเนี่ยไปทำปุ๋ยหมักก่อนนะ โอ้ ตะกร้าจะเต็มอีกแล้ว แต่ขอเติมอีกนิดนะ ขุดขุดขุดตรงกลางแล้วก็ใส่กากเปลือกมะกรูดลงไปเลยค่ะ อย่าให้เลยออกมาข้างๆนะ เดี๋ยวจะทำให้มีกลิ่นค่ะ โรยทับด้วยขี้วัวแห้งให้ทั่ว รดน้ำให้พอชื้นๆ ระวังอย่าให้แฉะล่ะ ปิดท้ายอีกชั้นด้วยใบไม้แห้งบางๆ เพื่อป้องกันกลิ่นและแมลงมารบกวนค่ะ ถ้าใครสนใจวิธีการทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร ฉบับคนเมือง แม่ผึ้งก็มีคลิปสอนเอาไว้ด้วยนะ ถ้าว่างๆก็แวะไปดูกันได้ค่ะ แป๊บๆก็จะหมดวันอีกละ ทำนั่นทำนี่จนเพลิน เกือบลืมแชมพูไปเลยค่ะ นี่เห็นไหม ฟองยุบหมดละ เอาไปบรรจุได้เลยค่ะ ขวดที่ใช้บรรจุควรเป็นขวดที่สะอาดนะคะ ถ้าจะใช้ขวดรียูสก็ควรล้างให้ดีก่อนนำมาบรรจุนะ เพราะแชมพูของเราไม่ได้เติมสารกันเสียใดๆเลย ขวดที่ไม่สะอาดพออาจจะทำให้แชมพูของเราเสียเร็วค่ะ สำหรับแชมพูสูตรฟองนี้ สามารถเก็บไว้ในอุณหภูมิปกติได้ประมาณ 3 เดือน แต่ถ้าเราใส่ตู้เย็นก็อาจจะเก็บได้ประมาณ 6 เดือนเลยค่ะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมเขียนวันที่เราผลิตติดเอาไว้ด้วยนะ จะได้รู้ว่าแชมพูเราเก็บได้ถึงเมื่อไหร่ เย้ เสร็จแล้ว แม่ผึ้งต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ